วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ประชุมรัฐสภา หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องไว้วินิจฉัย และมีมติเสียงข้างมาก 7-2 ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสพรรคก้าวไกล หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย และทางพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ของพรรคโดยระบุว่า ด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว จากกรณีหุ้นสื่อไอทีวีทั้งนี้การประชุมในรัฐสภานั้นดุเดือดสุดๆ เมื่อสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะลุกขึ้นแจ้งข่าวศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยมติ 7-2 ขณะเดียวกันนั้นทางด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสจากพรรคก้าวไกลได้ประท้วงสวกิตติศักดิ์ตามข้อบังคับที่ 45 โดยระบุว่าระเบียบราชการต้องรอหนังสือราชการก่อนไม่ต้องกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้นทำไมครับอยากจะเข้าวัดที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยหรอครับไม่ต้องกระเหี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดขนาดนั้นก็เข้าวัดไม่ได้ครับ